โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปกันแล้วกันนะครับว่าเหตุผลอะไรเนี่ยที่เราควรต้องใช้ Alisa นะครับ ข้อแรกเลยเนี่ยก็คือข้อมูลอัปเดต ในสถานการณ์ปัจจุบัน นะครับ เมื่อกี้เราก็พิสูจน์มาแล้วว่าเราทดลองหาข้อมูลเกี่ยวกับบริษัท NVIDIA ก็เรียกว่าออกมาค่อนข้างได้อัปเดตมากๆนะตัวนี้ก็เป็นจุดเด่นเลย
อืม
เพราะถ้าเกิดเป็น ChatGPT เนี่ยถ้าเราไม่ไปต่อ plug in หรือ browsing เนี่ยข้อมูลที่มีเนี่ยมันก็จะจำกัดอยู่ที่ปี 2021 เท่านั้นเอง
21
ก็หายไป
อา
2 ปีอะนะครับ
อาใช่ๆ
อันนี้เป็นข้อดี อันนี้เป็นข้อดีข้อหนึ่ง นะครับที่ ใช้เป็น GPT เนี่ยมีข้อมูลที่มันอัปเดตแล้วนะครับข้อที่2นะครับใช้งานง่ายนะครับก็ ไม่ต้องไปลงแอปแล้ว ผมเชื่อว่าคนไทยเกือบทั้งหมดเนี่ยก็จะมี LINE อยู่แล้วนะก็แค่ไป
อืม
add ไป add เป็นเพื่อนนะครับ
อืม
add Alisa เท่านั้นเองก็สามารถใช้งานได้แล้ว หรือว่าใครที่แบบต้องการใช้งานจริงจังอะไรเงี้ยหรือว่าอาจจะสายตาไม่ค่อยดีก็สามารถที่จะลงที่เป็น LINE ที่เป็นบน PC ก็ได้ แล้วขยายจอเอาอะไรเงี้ยมันก็สามารถที่จะ
อืม
save งาน save ตัวบทความที่ได้มาอะไรเงี้ยครับแล้วก็เอามาใช้งานต่อได้เลย
อืม
นะครับ
อืมแล้วจริงๆแล้วใช้บน LINE อะครับพี่แก๊ปไอ้ตรงนี้ไฮไลต์จริงๆนะครับเพราะว่า
อืม ครับ
มีคนแบบว่า รุ่นแบบเหมือนกับรุ่น Gen ที่สูงกว่าผมอะครับเขามีหลายคนที่ติดต่อเข้ามาแล้วก็บอกเฮ้ยใช้ง่ายมากเลยเพราะว่าพอมันเป็น LINE เนี่ยเขาสะดวกมากเลยครับ
ครับ
คือถ้าก็แปลว่าคนที่ใช้ LINE ได้เนี่ยทุกคนสามารถใช้ Alisa ได้เท่ากับว่าตอนเนี้ยการที่ Alisa มาบน LINE เนี่ยนะครับทำให้บุคคลหลายๆคนเนี่ยสามารถเข้าถึง AI ได้โดยง่ายคือเมื่อก่อนเนี่ยต้องไปเข้าเว็บซึ่งมันอาจจะดูแบบยุ่งยากใช่ไหมครับ
อืม
ทีนี้เท่ากับว่าทุกคนแบบเฮ้ยเข้าได้หมดเลยขนาด
ครับ
Gen ที่แบบอายุสูงกว่าผมมากๆเนาะ Gen แบบอายุเท่าไหร่ดีอะผมนั่นแหละนะครับสามารถเขาแบบเขา happy แล้วเขาได้แล้วเขาได้แล้วเขาเซอร์ไพรส์ด้วยครับบอกว่าเฮ้ยโอ้โฮทำไมน้อง Alisa ทำไมตอบได้เก่งขนาดนี้ตอบได้ทุกเรื่องเลยแล้วเขาก็เซอร์ไพรส์กับไอ้ตัวสร้างรูปด้วยว่าเฮ้ยทำแค่นี้เองเหรอสร้างรูปได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเมื่อก่อนเราก็ต้องยอมรับนะว่าถ้าเป็นการสร้างรูปเนี่ยถ้าคนไม่ถนัดเลยนะคือไม่รู้เลยอะครับก็จะเข้าไม่ถูกไงไม่รู้อุ๊ยต้องเข้าลิงก์อะไรต้องไปพิมพ์ตรงไหนอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับ
ยิ่งไอ้ตัวเก่งๆเนี่ยนะโอ้โฮต้องเข้าแบบลิงก์ไปพิมพ์บางอันต้องเข้า
ครับ
Discord อย่างเงี้ยมันก็ยิ่งยากไปกันใหญ่ใช่ไหมครับแต่นี่พออยู่บน
อือฮึ ใช่ๆ
LINE ปั๊บโอ้โฮคนใช้กันเยอะเลยครับ
ใช่เพราะ Discord นี่มันอะไรที่แม้แต่คนไอทีบางทียังไม่ค่อยเข้าใจเลยนะ <chuckles>
อืมผมว่ายากอะ Discord นี่เป็นอะไรที่มันเหมือนหลายหลาย step อะครับ
LINE เราเข้าใจง่ายอยู่แล้ว
อืม
นะครับโอเคเริ่มมีคำถามมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไล่เล่าให้จบทีเดียวเลยแล้วกันนะครับคำถามมารัวมากเลยนะครับก็
อืมครับ ได้ครับ โอ้โฮเหรอครับ
ผมว่าเรื่องของภาษาไทยเนี่ยคือเป็นไฮไลต์สำคัญเลยครับว่ามันเป็นการแบบ generate ภาษาไทยโดยตรงอะนะซึ่งมันต่างจากเป็นแชตเจ้าอื่นเนี่ยที่
อืม
base เขาอะครับ base เขาเนี่ยจะมาจากภาษาอังกฤษแล้วก็แปลงเป็นภาษาไทยอีกทีซึ่งถ้าเกิดเป็นเรียกว่าเป็นการขอคำแนะนำทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
เช่นหาประวัติหาข้อมูลหรืออะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยต่างแต่ทีเนี้ยสิ่งที่มันต่างเลยก็คือถ้าเราอยากจะเป็นคนทำคอนเทนต์
อืม
ไม่ว่าจะคิดชื่อเรื่องคิดโพสต์ เขียนแคปชั่นสร้างบทความหรือการทำพวก SEO อะไรอย่างเงี้ยครับ ที่มันต้อง จับที่คนอ่านได้เป็นคนไทยอะ
อืม
ถ้าเป็น AI ที่ใช้ภาษาไทยโดยตรงเนี่ย มันย่อมสะดวกกว่าอยู่แล้ว นะครับคือเรียกว่าข้อเด่นเลยคือเป็นภาษาไทยเนี่ยแหละ
อืม
นะครับ
อืม
ยิ่งผมว่าคนที่ทำงานคอนเทนต์นะอันนี้คือมันค่อนข้างจะสะดวกมากๆเลยนะครับได้เรียกว่าได้ใช้ภาษาไทยที่ใกล้ใกล้เคียงมนุษย์คิดอะ
อืม อืมครับ
อย่างงั้นน่ะนะครับอันนี้คือหนึ่งแล้วก็สุดท้ายเลยนะครับ เป็นฝีมือคนไทย
อืมใช่
นะครับ อันนี้อย่าตลกนะครับแต่ว่าเราลองดูสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานะครับ
<chuckles>
โดยเฉพาะพวกที่เป็นเทคโนโลยีอะ มันไม่มีของคนไทยเลยนะครับ
อืม
เป็นอเมริกาบ้างจีนบ้างญี่ปุ่นบ้างนะครับแต่ไม่มีเลยนะที่แบบเป็น product คนไทยจริงๆอะนะครับเพราะฉะนั้นคือ
อืม
เราอยากจะให้คนไทย เป็นผู้ส่งออกเทคโนโลยีบ้างนะก็ช่วยกันสนับสนุนน้อง Alisa นะครับ
อือฮึ